คุณครับ คุณชอบ Khome SmilesClub บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณ หนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน Khome SmilesClub ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร ศูนย์ สอง แปด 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 กด ห้าหนึ่งเจ็ด
รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ รายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพ จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นนะครับ รายการ Money Shot ผลิตรายการโดยบริษัท ดี ซี Creation และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ฟังย้อนหลังได้ไม่ว่าจะเป็นรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot หรือรายการทีวีเป็นเงินเป็นทอง ผ่านทางเว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยุทธแคร์ยู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท วาย ยู ที ซี เอ อาร์ อี วาย โอ ยู ดับเบิลยู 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 ดอท ยุทธแคร์ยู ดอท คอม นะครับ ผมยุทธนามาพบกับคุณผู้ฟังช่วงบ่ายๆนะครับ ยุทธนามาบ่ายๆแล้วครับ บ่ายสามโมง จันทร์ถึงศุกร์ก็สามโมงถึงสี่โมงเย็น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ บ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็น เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus นะครับ วันนี้ข่าวเยอะข่าวแน่นแล้วก็มีหลายเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังมากๆเลยนะครับ ไล่เรียงจากเรื่องของข่าวดีก่อนดีไหมครับ ก็ตอกย้ำข่าวดีเรื่องของวันหยุดช่วงปีใหม่ครับ วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติ อนุมัติให้วันที่ สามสิบ ธันวาคม เป็นวันหยุดเพิ่มพิเศษอีกหนึ่งวัน ผลก็คือจะทำให้ช่วงปีใหม่เนี่ยจะมีวันหยุดยาวต่อเนื่องกันเป็น ห้า วันติดต่อกันนะครับ คุณผู้ฟังครับ เอาเฮนะครับ ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ถึงวันพุธที่ หนึ่งมกราคมต่อเนื่องกันห้าวันบางคนบอกหกวันบางคนบอกเจ็ดวันถามว่าเอ้าหยุดเพิ่มได้ยังไงอ๋อหยุดเองหยุดต่อเองนะครับหลายคนวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมปรึกษานะครับหัวหน้างานปรึกษาลูกพี่ซะก่อนนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีข่าวแรกนะครับวันหยุดต่อเนื่องห้าวันในช่วงปีใหม่ตั้งแต่ยี่สิบแปดธันวาคมถึงหนึ่งมกราคมนี่เป็นมติคณะรัฐมนตรีนะครับส่วนเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสำคัญสำคัญวันนี้มี คลอดออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติให้คุณรังสรรค์ศรีวรศาสตร์จากรองปลัดกระทรวงการคลังขึ้นเป็นปลัดกระทรวงการคลังคนใหม่นะครับแล้วก็แต่งตั้งให้คุณอัชกาศรีบุญเรืองบิมเบิลขึ้นนั่งเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับนี่เป็นตำแหน่งใหญ่ๆตำแหน่งสำคัญสำคัญนะครับในขณะที่ผลประกอบการไตรมาสที่สามของบริษัทจดทะเบียนทยอยคลอดออกมาเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็เป็นไปตามความคาดหมายถ้าพูดถึงผลประกอบการไตรมาสสามของ ที เอ็ม บี ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนผลประกอบการไตรมาสสามออกมาเรียบร้อยแล้วครับปรากฏว่ามีกำไรจากการดำเนินงานหลัก ก่อนสำรองเนี่ย สามพันสามร้อย กว่าล้านแต่ถ้าไปดูกำไรสุทธิของธนาคารทหารไทยกำไรสุทธิไตรมาสสาม หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเพิ่มขึ้น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นผลประกอบการล่าสุดนะครับก็เป็นไปตามความคาดหมายด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับผลสำรวจ ซี อี โอ ผลสำรวจ ซี อี โอ ซึ่งทางสำนักพิมพ์ซึ่งทางหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจร่วมกับศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตออกมาไม่ค่อยสวยครับเขาไปสำรวจความเห็นของผู้บริหารบริษัท สี่ร้อย กว่าคนช่วงปลายเดือนกันยาถึงต้นเดือนตุลานะครับเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจและธุรกิจพบว่าดัชนีทางเศรษฐกิจในเดือนกันยายนเท่ากับลบเจ็ด คือติดลบ ติดลบมากกว่าเดือนกันยายนเดือนกันยาเนี่ยติดลบสองนะครับเดือนกันยายนเนี่ยติดลบสองแล้วก็เดือนล่าสุดนะครับเดือนกันยาเนี่ยลบเจ็ดแต่เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยลบสองก็แสดงว่าติดลบมากขึ้นนะครับเป็นการติดลบมากขึ้นซึ่งถ้าถามถึงการคาดการณ์ในเดือนต่อไปคือเดือนตุลาคมเนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะติดลบมากขึ้นเป็นติดลบแปดเลยนี่เป็นดัชนีที่มีค่าติดลบต่อเนื่องสะท้อนให้เห็นว่าความเชื่อมั่นของผู้บริหารที่เขาไปสำรวจมาเนี่ยเห็นว่าเศรษฐกิจบ้านเรา น่าจะชะลอตัวอย่างรุนแรงมากขึ้นในช่วงหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับอันนี้เป็นการสะท้อนความเชื่อมั่นระยะสั้นๆในช่วงเดือนที่แล้วเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าด้วยทีนี้เนี่ยมีการปรับตัวยังไงผลการสำรวจนะครับบอกว่าผลการสำรวจเดือนกันยายนภาพสะท้อนก็คือปัญหาหลักที่ธุรกิจต้องเจอเป็นผลโดยตรงจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจไทยแล้วก็การลดลงของกำลังซื้อเนื่องจากปัญหาค่าครองชีพแล้วก็แนวโน้มเศรษฐกิจโลกรวมถึงปัญหาสภาพคล่องแต่ว่าภาคธุรกิจนะครับก็รู้ดีถึงปัญหาที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็มีการปรับตัวนะครับเพื่อจะ สามารถที่จะรับมือกับปัญหาได้มากยิ่งขึ้นนะครับมีการปรับตัวโดยการลดระยะเวลาในการเรียกเก็บเงินการขายสินค้าที่สามารถขายได้เร็วขึ้นแล้วก็การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตด้วยนะครับนี่เป็นโพลที่สะท้อนความเชื่อมั่นที่มีออกมานะครับไม่ค่อยดีนะครับอีกด้านหนึ่งที่มีการสะท้อนจากทางผู้บริหารที่ทางสำนักพิมพ์กรุงเทพธุรกิจร่วมกับทางธุรกิจบัณฑิตไปสำรวจตรวจสอบมา ซี อี โอ Sentiment Index นะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับก่อนที่จะไปคุยเรื่องอื่นต่อเดี๋ยวไปดูเรื่องของแนวโน้มอสังหาริมทรัพย์กันต่อครับถ้าพูดถึงย่านสีลมและก็สาทร สีลมกับสาทรนี่เป็นเส้นธุรกิจสำคัญนะครับถ้าพูดถึงการเป็นย่านธุรกิจย่านเศรษฐกิจย่านการค้าการลงทุนอันนี้ใช่แน่นอนใครก็ต้องตอบว่าใช่แต่ถ้าพูดว่าย่านนี้เนี่ยยังมีโซนสำหรับที่อยู่อาศัยเหลืออยู่เนี่ยหลายคนชักไม่แน่ใจว่าเหลืออยู่หรือเปล่าถ้าเหลือสงสัยแพงอู้ฟู่เลยนะครับไปตรวจสอบกันหน่อยว่าถ้าอยากจะไปหาที่อยู่แถวแถวโซนสีลมสาทรเนี่ยยังพอมีอยู่ไหมมันต้องกระเถิบออกไปอีกหรือเปล่าและถ้ามีราคามันต้องเริ่มต้นสักเท่าไหร่ สองสามล้านเนี่ยยังพอซื้อหาได้ไหมพี่ต๋องครับคุณอลงกตบุญมาสุขท่านผู้อำนวยท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนจะมาคุยให้เราฟังนะครับว่าตกลงมีอยู่ไหมมีอยู่ตรงโซนไหนกันแน่แล้วก็ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับพี่ต๋องพร้อมที่จะคุยกับเราแล้วในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่ต๋องครับ
สวัสดีครับ คุณยุทธนาและคุณผู้ฟังครับ
แอปเปิลที่ได้จากคุณปั้นเนี่ยทานไปหมดแล้วหรือยังครับ
ต้องทานตั้งวันแรกเลยครับ
โอ้นึกว่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ก็ ก็ถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าคนที่ได้รับเนี่ยก็จะมีขวัญและกำลังใจในการที่จะเดินไปข้างหน้านะครับ ด้วยรอยยิ้มที่เราอยากจะให้กับทุกๆคนพนักงานธนาคารกสิกรไทยทุกคนก็อยากจะส่งยิ้มให้กับลูกค้าของเราด้วยนะครับ
ครับ เก็บไว้แต่เพียงรูปถ่ายส่วนแอปเปิลจริงๆกินไปตั้งแต่วันแรกนะครับโอ้ได้กำลังใจขึ้นมาอีกเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมหมายถึงว่าจากนี้ไปเนี่ยจากเดิมที่ไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ธนาคารกสิกรไทยที่ไหนทุกสาขาเคยเจอรอยยิ้มพิมพ์ใจอยู่แล้วแต่จากนี้ไปเนี่ยจะเป็นยิ้มซุปเปอร์พิมพ์ใจมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ก็จะยิ้มกว้างกว่าเดิมอีกเยอะเลยครับ
นะครับวันนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟังแล้วเนี่ยจะยิ้มหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าใครที่ กำลังหาทำเลน่าอยู่แถวแถวสีลมและสาทรอาจมีรอยยิ้มเพิ่มขึ้นมาก็ได้ถ้าฟังเราวันนี้เพราะว่าจะขอให้พี่ต๋องแนะนำหน่อยว่าในทำเลใจกลางกรุงเทพมหานครที่เป็นแหล่งถนนเศรษฐกิจเนี่ยยังพอมีทำเลน่าอยู่ให้เราได้เข้าไปจับจองหรือว่าเลือกสรรยังพอเหลืออยู่บ้างไหมครับพี่ต๋อง
ครับก็ยังมีอยู่หลายทำเลนะครับว่าย่านธุรกิจนานาชาติเนี่ยนะครับในกทมเองเนี่ยก็จะกระจายตัวไปตามแหล่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านอโศกสุขุมวิทพระรามเก้านะครับรวมทั้งสีลมกับสาทรด้วยนะครับ
ครับ
นี้ในย่านของสีลมสาทรเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าสองฝั่งเลยนะครับมันเหมือนกับขับรถเข้าไปในเอ๊ะมันต่างประเทศหรือเปล่านะเพราะมีแต่ตึกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งตึก
บริษัทข้ามชาติเพียบเลยใช่ไหม
ใช่ครับนะครับก็จะมีบริษัทข้ามชาติอยู่แถวนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ รวมทั้งใช่ครับ
โรงแรมสี่ดาวห้าดาวก็เยอะเพียบทั้งสองข้างฝั่งเลย
ใช่ครับนะครับโรงแรมก็เยอะเพื่อรองรับนักลงทุนนักธุรกิจที่มาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโซนทางด้านสีลมสาทรเนี่ยก็จะเป็นแหล่งที่ประกอบไปด้วยแหล่งงานนะครับเพราะฉะนั้นจะมีคนทำงานอยู่ในดังกล่าวค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ซื้อคอนโดไว้ในบริเวณดังกล่าวก็สามารถที่จะเก็บไว้ในการลงทุนได้
อืม ไม่อยู่เองก็อาจจะปล่อยเช่าก็ได้นะครับ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นย่านสีลมสาทรยังเป็นย่านธุรกิจนานาชาติที่มีความต้องการด้านคอนโดมิเนียมมากขึ้นทั้งเป็นความต้องการเพราะว่าไม่อยากจะเดินทางไกลทำงานแถวนั้นแล้วก็จับจองไว้ไม่อยู่เองก็สามารถจะปล่อยเช่าให้กับต่างชาติได้นะครับทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการใกล้ที่ทำงานจำนวนคนที่ทำงานแถวนั้นก็เยอะแยะมากมายนี่คือความต้องการส่วนหนึ่งที่ต้องการที่อยู่อาศัยในแถบนี้โดยตรงเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผมเชื่อว่าณปัจจุบันเนี่ยไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วผมเชื่อว่าคนที่ตัดสินใจซื้อคอนโดมิเนียมในบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นที่พักอาศัยระหว่างวันธรรมดาก็คือจันทร์ถึงศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของลูกค้าเองก็พยายามจะหาทำเลที่ใกล้แถวนั้นนะ
อืม
แต่ถ้าอยากจะมองหาคอนโดมิเนียมที่ราคายังไม่แพงมาก
อืม
ก็อาจจะต้องเข้าไปตามซอยเล็กๆไม่ว่าจะเป็นทางย่านของถนนศาลาแดงนะถนนสาทรนะครับซอยสิบซอยสิบสองเนี่ยหรือย่านสวนพลูเนี่ยนะครับรวมทั้งแยกสาทรที่ตัดกับนราธิวาสก็อาจมีโอกาสที่จะซื้อนะครับคอนโดมิเนียมจับจองได้ครับ
ครับ อืม อ่า ครับ อ่าเอาไว้อยู่คอนโดจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ก็กลับบ้านทีนึงจันทร์ถึงศุกร์ก็กลับมาอยู่คอนโดใหม่นะยังพอหาได้บ้างราคาไม่ถึงกับแพงนักไงถ้าไปดูแถวแถวถนนศาลาแดงถนนสาทรสิบ
ครับ ใช่ครับ ครับ
สิบเอ็ด สิบสองขยับไปย่านสวนพลูหรือว่าแยกสาทรตัดนราธิวาสก็ยังพอได้อยู่นะครับทีนี้ในย่านนี้เนี่ยการเดินทางเนี่ยมันสะดวกมันสบายแค่ไหนยังไงพี่ต๋อง
ครับ ครับก็การเดินทางนี้ค่อนข้างสะดวกมากนะครับมีทั้งรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ เอ็ม อาร์ ที รถใต้ดินนะครับ
อืม
แล้วก็ประกอบกับเส้นทางบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีเส้นทางของทางด่วนพิเศษนะครับ
อืม
สามารถที่จะเดินทางเนี่ยไปในที่ต่างๆในกรุงเทพได้ง่ายและสะดวกขึ้น
ตรง ตรงนั้นเนี่ยเป็นด่านอะไรนะผมจำไม่ได้
ตรงจุดขึ้นลงทางด่วนก็จะมีทั้งสองทางเลยมีทั้งด่านสีลมสุรวงศ์แล้วก็สาทรเจริญราษฎร์ด้วยนะครับ
ครับ อ่า อ๋อสีลมสุรวงศ์แล้วก็สาทรเจริญราษฎร์อันนี้เป็นจุดขึ้นลงทางด่วนสองทางเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
และแถวแถวนั้นเนี่ยถ้ามีลูกมีหลานด้วยอ่ะโรงเรียนที่มีชื่อเสียงก็เยอะเลยใช่ไหม
ครับก็มีเยอะเลยนะครับก็เป็นโรงเรียนเก่าแก่ด้วยนะครับมีชื่อเสียงด้วยแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันนะครับ
อ่า ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับอัสสัมชัญนะครับเซนต์โยเซฟคอนแวนต์นะครับ
อืม ครับ
ผมก็เชื่อว่าผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ยก็อยากจะซื้อคอนโดมิเนียมย่านนั้นไว้เพื่อให้บุตรหลานเนี่ยนะครับสามารถที่จะเดินทางได้สะดวกในการที่จะไปยังสถานศึกษาต่างๆนะครับ
อืม โอ้ไม่ต้องไปตื่นแต่เช้าใช่ไหมเอาซื้อคอนโดใกล้ๆโรงเรียนซะเลย
ใช่ ครับ
อ่าลูกหลานได้อยู่เรียนนะครับอ่าถือว่าเป็นการลงทุนได้ด้วยไหมครับพี่ต๋องครับ
ครับก็ยังถือว่าเป็นการลงทุนได้ด้วยนะครับแม้ว่าราคาที่ดินนะครับบริเวณดังกล่าวเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณสักตารางวาละประมาณ หกแสนห้าหมื่น
อืม
ถึงแปดแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่ดินที่มีต้นทุนขนาดนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่า
แพงมากนะ
มันหายากนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้ามันขยับออกจากโซนดังกล่าวไปสักนิดหน่อยไม่ว่าจะเป็นทางถนนนราธิวาสนะครับหรือว่าทางด้านเจริญกรุงเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็พอที่จะจับจองได้บ้างนะครับ
ครับนะอย่างคอนโดเนี่ยเอาราคาบอกๆกลางๆเนี่ยยูนิตละสักประมาณเท่าไหร่พี่ต๋อง
ถ้ากลางๆนี้ก็ประมาณสิบล้านเนี่ยเราได้มีโอกาสเห็นแน่นะครับก็จะเป็นคอนโดที่เป็นระดับที่เป็น
โอ้โห
luxury
อืมเดี๋ยวนะครับพี่ต๋องกลางๆในประมาณสิบล้านขึ้นไปใช่ไหมอันนี้กลางๆนะ
นะครับ ใช่ครับ
<laughs> แล้วถูกถูกถูกสุดแถวนั้นเนี่ยมันสักเท่าไหร่เนี่ย
ก็อยู่ในช่วงประมาณสักหกล้านขึ้นไป
โอ้โห
นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าด้วยต้นทุนที่ดินที่ซื้อมาแพงขนาดนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าต่อตารางเมตรอาจจะต้องแตะประมาณแสนอัพต่อตารางเมตร
ครับ โอ้นะตอนนี้ราคาประเมินที่ดินเฉพาะที่ดินบริเวณนี้เนี่ยหกแสนห้าถึงแปดแสนห้าต่อตารางวาเข้าไปแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหนะเพราะฉะนั้นตกลงยังน่าอยู่แล้วก็ยังพอหาอยู่ได้บ้างใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าถัดๆออกไปทางด้านของสวนพลูหรือว่าตรงแยกตัดสาทรนราธิวาสก็ยังพอได้อยู่ใช่ไหมครับพี่ต๋อง
ยังพอได้ครับยังพอได้ครับ
แล้วที่กินที่เที่ยวย่านสีลมเนี่ยไม่ถามก็ไม่ได้นะครับพี่ต๋องไปทีในดูครบเลยมีอะไรแนะนำมีตรงไหนแนะนำมีที่อร่อยอร่อยแนะนำบ้างไหมครับพี่ต๋อง
ครับ ก็ ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านถนนสีลมก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับรวมอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดของเนลสันเฮไลบรารีบนถนนสุริวงศ์นะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งจะเป็นอาคารเก่าคลาสสิกนะฮะอยากจะเชิญชวนนะฮะค่อนข้างที่น่าสนใจอยู่แล้วพาบุตรหลานเนี่ยไปเที่ยวได้นะครับ
แถวๆนั้นผมรู้จักแต่แต่วัดแขกใช่
แล้วก็จะมีทางวัดแขก ครับ นะครับก็จะมีวัดแขกด้วยนะครับบนถนนสีลมนะครับ
วัดแขกเนี่ยได้ยินชื่อคุ้นหน่อย เอ๊ะชื่อเต็มๆของวัดแขกนี่ชื่ออะไรครับพี่ต๋อง
ก็คือวัดพระศรีอุมาเทวีนะครับซึ่งซึ่งคนส่วนใหญ่ติดปากก็คือวัดแขกวัดแขกสีลมนะก็จะมีที่เดียวนี่ไปดูร้านอาหารนะครับร้านอาหารดังๆตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ในของส่วนของโรงแรมจะค่อนข้างเยอะนะครับดูเหมือนจะเป็นไฮโซเลยนะครับชิคๆเลยก็จะเป็นซีล็อกโค
อ๋อเดอวัดแขก อ่ะ อ่า อ่า อืม ครับ
บนชั้นหกสิบสามของ The Dome at เรบัว
ครับ
แล้วก็จะมีอีกหลายร้านเลยไม่ว่าใครอยากจะเป็นดื่มแล้วก็จะมีพวกร้านที่เป็นร้านไวน์นะครับที่เป็น
อืม
original มาจากทางสหรัฐอเมริกาสไตล์อเมริกันวินเทจ
ครับ อืม
ก็มีในชื่อร้าน
ครับ
ยี่สิบห้า Degree Burger and Wine Bar นะครับ
โอ้โห
ทีนี้มองจากไฮโซแล้วเราลงมานะครับข้างๆทางบ้างไม่ใช่บอกว่าดูโลโซนะครับ
ครับ ดีดีครับ <laughs>
แต่ต้องบอกว่าระดับความอร่อยนี้ก็เรียกว่าขั้นเทพเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับผมก็สนใจมากเอาขอประเภทร้านอาหารข้างทางหน่อยได้ไหมครับพี่ต๋องครับ
ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลาเจ้าดังของเจ๊หลี
ครับ
นะครับอยู่แถวๆนั้นหรือแม้กระทั่งโจ๊กเจ้าเก่าของบางรักในชื่อโจ๊กปรินซ์นะครับ
โจ๊ก เขาเป็นหมูเด้งใช่ไหม
ใช่ครับนะครับร้านนี้ก็จะเป็นต้นตำรับหมูเด้งนะครับแล้วก็จะเป็นร้านเม้งขนมปังสังขยานะครับอันนี้ก็เปิดมานานมากเลยนะครับ
อ่า ครับ อืมเอาละครับพอรู้ว่าถ้ามีสตุ้งสตังประมาณนี้นะครับมีงบประมาณมีกำลังพอนะครับยูนิตหนึ่งประมาณสักหกล้านขึ้นไปยังพอหาได้อยู่บ้างถ้าเป็นทำเลคอนโดมิเนียมในโซนแถวนี้แล้วก็รู้ว่าที่นี่เนี่ยมีที่เที่ยวที่กินเยอะเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปปรึกษาเพื่อจะขอสินเชื่อบ้านเพื่อจะซื้อคอนโดแถวนี้เนี่ยช่วงนี้มีช่องทางไหนที่ทำให้เราสะดวกรวดเร็วมากกว่าเดิมด้วยไหมครับโดยเฉพาะถ้าจะติดต่อกับธนาคารกสิกรไทยในเรื่องนี้แหละครับพี่ต๋อง
นะครับ ครับทางธนาคารกสิกรไทยก็พยายามจะคิดเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆทางด้านเทคโนโลยีนะครับโดยเอามาประยุกต์ใช้ในการที่จะให้บริการเรื่องสินเชื่อบ้านนะครับ
ครับ
เราก็จะมีบริการที่เรียกว่า K Home Loan on Mobile นะครับซึ่งก็จะเป็นนวัตกรรมที่เราให้ลูกค้าเนี่ยนะครับสามารถที่จะเลือกหาข้อมูล
อืม ครับ
หมู่บ้านแล้วก็สามารถที่จะลอง pre-screen ความสามารถของตัวเองเบื้องต้นก่อนได้นะครับนวัตกรรมอันนี้ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะรู้ผลฉับไวผ่านทางมือถือเบื้องต้นก่อนได้นะครับก็คือเช็ควงเงินเอง
คือจะขอคือจะขอกู้บ้านเนี่ยหมายถึงว่าเราจะขอกู้บ้านเนี่ยเราสามารถจะรู้ผลได้ผ่านทางมือถือใช่ไหมครับพี่ต๋อง
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับก็เป็นการ pre-screen เรื่องความสามารถของเราในเบื้องต้นก่อนนะครับ
อืม
นั้นขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับเข้าไปที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับของ Home Buyer แล้วก็คลิกเมนู Loan นะฮะแล้วเลือกไอคอนที่เป็น
ครับ
K-Bank นะครับ
อืม
ท่านก็สามารถที่จะเข้าสู่ขั้นตอนง่ายๆกรอกรายละเอียดวงเงินที่เราจะขอกู้นะครับ
ครับ
เบื้องต้นระยะเวลาการผ่อนชำระมีรายได้เท่าไหร่ภาระนี้เท่าไหร่คีย์เข้าไปง่ายๆนะครับท่านก็สามารถที่จะรู้ความสามารถตัวเองเบื้องต้นได้ก่อนนะครับถ้าหากสนใจหรืออะไรแล้วเนี่ยก็เข้าไปคลิก
อืม อ่า ครับ
Submit นะครับข้อมูลก็จะวิ่งเข้ามาที่ทีมงานของธนาคารกสิกรไทย ทีมงานของธนาคารกสิกรก็จะติดต่อลูกค้านะครับให้
ครับ อ๋อ เพราะฉะนั้นที่รู้เนี่ยเป็นการอนุมัติผลเบื้องต้นเท่านั้นก่อนใช่ไหมครับพี่ต๋อง
นะครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะแต่พอหลังจากนั้นก็จะมีขั้นตอนการติดต่อของทางเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อนำไปสู่การอนุมัติจริงเป็นขั้นตอนต่อไปใช่ไหมครับพี่ต๋อง
ครับ ใช่ครับใช่ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นการกู้บ้านรู้ผลฉับไวผ่านมือถือเนี่ยเป็นการรู้ผลอนุมัติเบื้องต้นนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางแบงก์ติดต่อเพื่อจะขอข้อมูลเพิ่มเติมด้วยเพื่อจะนำไปสู่การอนุมัติจริงต่อไป
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ K Home Loan on Mobile ที่เราคุยกันในช่วงนี้
ครับ
เริ่มต้นเนี่ยทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ทั้งคู่เลยหรือเปล่าครับพี่ต๋องครับ
ตอนนี้ยังได้เป็นระบบ iOS อยู่นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าใครก็ตามที่อาจจะไม่มีเวลานะครับในการที่จะไปเดินไปหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับบ้านหรือคอนโดเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เข้าไปเว็บไซต์แล้วเพียงแต่ว่าใช้ mobile ของตัวเองเนี่ยนั่งอยู่ที่ออฟฟิศนะครับ
อืม
ก็สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งข้อมูลต่างๆที่ผมเรียนให้ทราบได้นะครับ
แล้วถ้าใครใช้ระบบ Android เนี่ยต้องรออีกนานไหมครับพี่ต๋อง
ก็ธนาคารอยู่ระหว่างการพัฒนาอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีช่องทางหรือทางเลือกอื่นอีกมากมายที่จะติดต่อธนาคารกสิกรไทยไม่ว่าจะเป็นติดต่อเข้ามาอยากจะคุยกับทีมงานหรือเจ้าหน้าที่
อ่า
K Home Loan Delivery ก็ทำได้นะครับหรือเข้าไปมี
ครับ อืม
พี ซี อยู่ที่ที่ออฟฟิศนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์เลยนะครับ ask kbank slash khomesmile ครับก็สามารถที่จะมีข้อมูลต่างๆมากมายที่ลูกค้าเนี่ยอยากเข้าไปดูได้นะครับ
เอาละครับถ้าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเรื่องนี้หรือว่าทุกเรื่องเกี่ยวกับบ้านติดต่อได้ที่ไหนยังไงครับพี่ต๋อง
ครับติดต่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศเลยหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ask kbank slash khomesmile ครับนะครับ
นะก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับพี่ต๋องครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต๋องอลงกตบุญมาสุขนะครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับพี่ต๋องมาอัปเดตว่าย่านทำเลสีลมสาทรย่านธุรกิจสำคัญยังพอหาที่อยู่อาศัยประเภทคอนโดมิเนียมได้บ้างนะครับแต่ต้องทำใจหน่อย สนนราคาเบาๆเนี่ยก็ต้องสัก ห้าหก ล้านขึ้นไปถ้าไปขยับไปหาคอนโดแถวแถว ถนนศาลาแดงถนนสาทรสิบ สิบเอ็ด สิบสองย่านสวนพลูแล้วก็แยกสาทรตัดนราธิวาสยังพอหาได้อยู่แต่ว่าต้องเริ่มต้นประมาณนี้นะครับแล้วก็พูดถึงอีกหลายเรื่องนะครับรวมทั้งเรื่องสถานที่ที่กินที่เที่ยวในย่าน สีลมสาทรนี้ด้วยนะครับน่าสนใจอีกหนึ่งในทางเลือกนะครับของการสอหาที่อยู่อาศัยในย่านกลางกรุงนะครับมาฝากกันในวันนี้นะครับก่อนจะคุยต่อก่อนจะให้ร่วมกิจกรรมกันต่อเดี๋ยวไปดูดัชนีตลาดหลักทรัพย์ล่าสุดนะครับคุณผู้ฟังครับปิดตลาดครึ่งวันเช้าดัชนีบวกไปแปดจุด เปิดตลาดครึ่งบ่ายมาแล้วเกือบชั่วโมงดัชนีตลาดหลักทรัพย์บวกต่อล่าสุดบวกไปสิบสามจุดดัชนีเคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม จุดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนีขึ้นไปสูงสุด หนึ่งพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม จุด นี่เป็นระดับที่ใกล้เคียงกับระดับสูงสุดของวันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม จุด ลงไปต่ำสุด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก จุด ล่าสุดดัชนีเคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้าน True Corporation ซื้อขายอันดับหนึ่ง เก้าบาทสี่สิบห้าสตางค์บวกสามสิบห้าสตางค์ อันดับที่สองเป็นแบงก์กรุงไทย ยี่สิบบาทเก้าสิบสตางค์บวกสี่สิบสตางค์ อันดับที่สามเป็น ไอ วี แอล ยี่สิบสามบาทเก้าสิบสตางค์บวกหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ อันดับที่สี่ครับเป็น Sell on Fact นะครับ แบงก์ทหารไทย สองบาทเก้าสิบสตางค์ปรับตัวลดลงมาหกสตางค์ อันดับที่ห้าครับเป็นหุ้นของ ซี เค หรือชอการช่าง ยี่สิบสามบาทสิบสตางค์บวกเจ็ดสิบสตางค์นี่คือห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับในช่วงหนึ่งชั่วโมงแรกของการเปิดมาในช่วงบ่ายนะครับส่วนราคาทองคำวันนี้ผันผวนไหมผันผวนสุดๆครับปรับขึ้นปรับลงหกรอบด้วยกันเป็นการปรับลงไปห้ารอบเป็นการปรับขึ้นหนึ่งรอบรวมแล้วราคาทองคำปรับลดลงมาสองร้อยบาทต่อหนึ่งบาททองคำถ้าเทียบกับปิดตลาดเมื่อวานตอนเย็นนะครับรอบล่าสุดราคาทองคำปรับเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกากับอีกแปดนาทีโดยราคาทองคำที่ฮ่องกง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า เหรียญห้าสิบเซนต์อัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์บาท สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ราคาทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทต่อหนึ่งบาททองคำนะครับหกรอบรวมแล้วปรับลดลงมาสองร้อยบาทต่อหนึ่งบาททองคำถ้าเทียบกับปิดตลาดเมื่อวานตอนเย็น ส่วนช่วงนี้ครับปิดท้ายด้วยกิจกรรมประจำวันนี้ครับคุณผู้ฟังครับวันนี้ขออนุญาตโอเพ่นครับไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเป็นสมาชิกแฟนคลับรายการแล้วหรือยังไม่ได้เป็นนะวันนี้โอเพ่นลุ้นกันได้หมดเลยนะครับวันนี้ให้ลุ้นกันทั้งสิ้นสิบรางวัลดังต่อไปนี้ครับ รางวัลที่ หนึ่งถึงห้า เป็น gift voucher บัตรจาก Tesco Lotus มูลค่าหนึ่งร้อยบาทจำนวนห้ารางวัล รางวัลที่หกรางวัลที่เจ็ดเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Busy Day เรื่องค้นหาทำเลรวยเป็นคู่มือการเลือกทำเลร้านค้านะครับจาก Busy Day จำนวนสองรางวัลรางวัลที่แปดครับเป็นหนังสือจาก Nation Books เรื่องปาจื่อรหัสโชคชะตาโดยโจอี้ยับนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับโง่เฮงหวงจุ้ยเล่มนี้น่าอ่านมากๆครับรางวัลที่เก้ารางวัลที่สิบยังคงเป็น gift voucher บัตรรับประทานอาหารที่ภัตตาคารอาหารจีนฮองมินครบรอบสิบห้าปีภัตตาคารจีนฮองมินอิ่มอร่อยสไตล์เหลาสิบสาขาทั่วกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็มีบริการโต๊ะจีนด้วยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า เก้า ห้า เก้านี่เป็นเบอร์ของฮองมิน
มอบบัตรรับประทานอาหารมูลค่าห้าร้อยบาทจำนวนสองรางวัลรวมทั้งสิ้นสิบรางวัลให้ลุ้นกันในวันนี้ครับคำถามเกี่ยวกับย่านสีลมนี่แหละครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัดนะครับเป็นวัดที่เป็นสถานที่ถวายการบูชาพระแม่ ปารวดีพระชายาของพระศิวะนะครับหลายคนคงเคยไปแล้วที่วัดแขกคำถามถามว่าวัดแขกเนี่ยมีชื่อเต็มมีชื่ออย่างเป็นทางการชื่ออะไรครับ วัดแขกสีลมนะครับระหว่างข้อหนึ่ง วัดพระศรีอุมารัศมี ข้อหนึ่ง วัดพระศรีอุมารัศมีหรือข้อสอง วัดพระศรีอุมาเทวีครับ หรือข้อสองวัดพระศรีอุมาเทวีคำถามถามว่าข้อใดคือชื่อเต็มชื่ออย่างเป็นทางการของวัดแขกสีลมระหว่างข้อหนึ่งวัดพระศรีอุมารัศมีหรือข้อสองวัดพระศรีอุมาเทวีหนึ่งหรือสองครับถ้าทราบคำตอบนะครับสามเบอร์นี้เลยวันนี้โอเพ่นนะครับเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกลุ้นได้ทั้งหมดเลยศูนย์ สอง เก้า สี่ สี่ หก แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สี่ สี่ หก แปด เจ็ด เก้า หรือ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง เจ็ด ห้า เก้า สอง สาม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง เจ็ด ห้า เก้า สอง สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า หรือถ้าท่านใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ แอดเพิ่มคำว่า Money Plus Money Plus แล้วตอบหนึ่งหรือสองนะครับก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าเป็นสมาชิกอย่าลืมตามด้วยรหัสสมาชิกของท่านนะครับแต่วันนี้ Open ครับเป็นสมาชิกหรือยังไม่เป็นสมาชิกเชิญเลยลุ้นสิบรางวัลประจำวันนี้ครับช่วงนี้เราจะพักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ
ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 รายการ Money Shot สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน
คุณครับ คุณชอบ Khome SmileClub บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณ หนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน Khome SmileClub ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร ศูนย์ สอง แปด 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 กด ห้าหนึ่งเจ็ด